เปิดคฤหาสน์ 60 ล้านเจ เจตริน แม้ไม่ทัวร์คอนเสิร์ตก็มีใช้อู้ฟู่ เปิดธุรกิจเจ เจตริน พบว่ามีชื่อเป็นกรรมการอยู่ใน 2 บริษัท รายล่าสุดรวม 29.5 ล้านบาท สินทรัพย์ 121 ล้านบาท กลายเป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของคนในสังคม หลังมีกระแสข่าวบอกใบ้คู่สามีภรรยาในวงการบันเทิง โดยสามีเป็นนักร้องยุค 90 และภรรยาเคยเป็นนางเอกดัง แอบเซ็นใบหย่าเงียบๆ แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกออกมาอย่างต่อเนื่อง จนชาวเน็ตต้องไปตีความกันเอาเองว่าเป็นใคร โดยสังคมจับตาคู่รัก เจปิ่น หรือนักร้องดัง เจ เจตริน วัฒนศิลป์และปิ่น เก็จมณี พร้อมตีความและโยงถึงบุคคลมากมาย เจ เจตริน วัฒนศิลป์ นักร้องยุค 90 ที่ยังมีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบัน มีงานแสดงคอนเสิร์ตอยู่ตลอด นอกจากนี้จากข้อมูลของกรมพัฒนายังมีธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2566 เจ เจตรินมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ใน 2 บริษัทที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงประกอบด้วย 1. บริษัท CW Enterprise จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2539 ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจตอนจดทะเบียน บริการจัดการแสดง งานบันเทิง กำไรสุทธิ 3,833,639.18 บาท สินทรัพย์รวม 64,548,517.60 บาท 2. บริษัทเจมีดีจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2548 ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจตอนจดทะเบียนกิจกรรมการผลิตภาพยนตร์และวีดิทัศน์ กำไรสุทธิ 11,564,448.39 บาท สินทรัพย์รวม 56,841,340 บาท เมื่อรวมผลประกอบการ 2 บริษัท มีรายได้รวม 29,550,265.1 บาท มีกำไรรวม 15,398,087.7 บาท โดยมีสินทรัพย์รวม 121,389,858 บาท สำหรับครอบครัวของหนุ่มเจ เจตรินและปิ่น เก็จมณี ที่มีลูกชายสุดหล่อถึง 3 คน คือเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทร ค่าเทอมของน้องทั้ง 3 คนนั้นก็คือเรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนมิลฟิลด์ประเทศอังกฤษ โดยมีค่าเทอมละ 10,000 ปอนด์ขึ้นไป หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 432,735 บาท นี่แค่ 1 เทอมตกคนละ 1 ล้านบาทต่อปี บ้านของพ่อเจกับแม่ปิ่นนั้นใหญ่โตและกว้างขวางมากทีเดียว ซึ่งพ่อเจทุ่มทุนสร้างกว่า 60 ล้านบาท ใช้เวลาหลายปีทีเดียวกว่าจะสำเร็จ เป็นบ้านที่ออกแบบเอง จะมีดีไซน์แบบโมเดิร์น ซึ่งทุกมุมบ้านนั้นมาจากเก็บเกี่ยวจากสถานที่ที่เคยได้ไป จนนำมาสร้างเป็นบ้านของตัวเองในสไตล์รีสอร์ท